สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มีเมนูใหม่ๆมาฝากอีกแล้วจ้า เมนูง่ายๆของเฮามื้อนี้ก็สิเป็นผัดผักบุ้งเด้อจ้า อันดับแรกเฮาก็ตั้งน้ำมันให้เดือดใส่กระเทียมลงไปเจียวจ้า เจียวกระเทียมให้หอม เฮาก็ค่อยเอานำผักบุ้งที่เฮาล้างแล้วก็หั่นทำความสะอาดไว้แล้วลงมาใส่จ้า ลงมาผัดนำกันเนาะ ผักบุ้งนี่สิเป็นผักบุ้งแก้วเด้อจ้า แม่อาเธอร์ก็สินำมาซอยซอย ซอยให้มันเป็นชิ้นน้อยๆจ้า มันก็สิได้เข้าเครื่องเนาะ เฮาก็ทำการผัดผักบุ้งลงไปให้มันยุบก่อน ให้มันยุบพอประมาณแล้วเฮาค่อยทำการปรุงเด้อจ้า ส่วนการปรุงนี่แม่กระเทอก็สิใส่น้ำตาล ใส่ผงปรุงรส ผงปรุงรสก็สิเป็นก้อนจักหน่อยเด้อจ้า <laughs> ความชื้นมันเข้าเนาะ ก็เลยเป็นแบบนี้ล่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยจ้า เติมน้ำมันหอยลงไป พอสมควร เพราะว่าเราจะทำเป็นผัดผักบุ้งน้ำมันหอย โคเล่โคเล่โคเล่มันเข้ากันจักหน่อยก่อนจ้า ให้อันผงปรุงรสมันแตกก่อนก่อนเนาะ แล้วเฮาก็สิเหยาะลง เหยาะซอสลงไปอีกจ้า เนี่ยเหยาะซอสไปอีกนิดนึง บ้านนี้บ่ใส่ฝาเขียวเด้อ <laughs> บ้านนี้ใส่ฝาเหลืองจ้า แล้วเราก็ทำการโคเล่โคเล่โคเล่ไปจ้า ผัดผักบุ้งแก้วนี่มันสิต้นใหญ่ มันสิก้านใหญ่เนาะจ้า อวบอวบเด้ อ้าว ทีเด็ดอยู่ตรงนี้จ้า ที่แรกก็ว่าสิผัดแต่ผักบุ้งซื่อๆล่ะ เอ้า ผัดไปผัดมาเติมเนื้อสัตว์ลงไปจักหน่อย <laughs> นั่นก็คือปลากระป๋องนั่นเองจ้า เทปลากระป๋องลงไป ทำการโคเลให้มันเข้ากัน ผักบุ้งมันต้นใหญ่ ชิ้นใหญ่ แม่เธอก็สิทิ้งไว้นานจักหน่อยเพื่อให้มันเปื่อยเด้อจ้า มันสิได้ยำง่าย แม่เธอจะชอบผักบุ้งอันนี้มากกว่าผักบุ้งจีนเด้อจ้า มันจะบ่เข้าแขวเนาะ มันจะยำง่ายจ้า เสร็จแล้วตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ผัดผักบุ้งกรอบๆ ใส่ปลากระป๋องลงไป เพิ่มสีสันและรสชาติของผักบุ้งเราให้น่ารับประทานยิ่งขึ้นจ้า เป็นจั่งใดจ้า เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อจ้า บัดนี้เสร็จแล้วมากินข้าวนำกัน ผัดผักบุ้งปลากระป๋อง มื้อนี้เมนูเฮาก็สิมีผัดผักบุ้งปลากระป๋อง มีไข่ เอ้ย ไข่เจียวพะนะ <laughs> มีอันไข่พะโล้จ้า ที่เฮ็ดไว้ตั้งแต่เมื่อคืน แล้วก็น้ำพริกกะปิที่ตำไว้ล่ะจ้า เสร็จแล้วมากินนำกันจ้า